เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ ทุกท่านเคยได้ยินคำพูดประโยคนี้ไหมครับไม่ว่าจะเป็นแห่งหนตำบลใด ก็ย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งลี้ลับแฝงตัวอยู่ ซึ่งคำพูดที่ว่านี้ผมเคยได้ยินมาตั้งแต่จำความได้ คนเฒ่าคนแก่พ่อแม่มักเอ่ยปากเตือนว่าหากไปอยู่ที่ใดให้รู้จักเคารพเจ้าของสถานที่แม้จะไม่เห็นตัวแต่ก็ห้ามมิให้ลบหลู่ดูถูกเพราะมิเช่นนั้นความบ้าระห่ำปากดีที่กระทำอาจทำให้เกิดเรื่องไม่ดีแก่ตนเองได้ และสถานที่ที่มักจะพูดถึงบ่อยครั้งก็คงไม่พ้นโรงเรียน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเล็กหรือโรงเรียนใหญ่ ใครต่อใครก็มักจะบอกว่ามีเรื่องเล่า บอกว่าที่นั่นที่นี่ของโรงเรียนนั้นมีผีสิง และสถานที่ที่เป็นอันดับต้นๆซึ่งมักถูกกล่าวถึง นั่นคือห้องดนตรี โรงเรียนของผมก็เช่นกัน ห้องดนตรีอันเป็นที่ที่เงียบและเย็น ซึ่งผมมักจะหลบลี้โดดเรียนหนีไปนอน โดยไม่เคยรู้เลยว่าที่นั่น มีตำนานซึ่งสร้างความหวาดผวาให้ทั้งนักเรียนและครูบาอาจารย์มานานนมนัก ง่วงมึงจะไปไหน พี่นกประธานนักเรียนสุดเนียบแต่ค่อนข้างซี้กับผมเอ่ยถามขึ้น ขณะที่เจอผมซึ่งกำลังเดินดุ่มๆตาปรือไปยังตึกสามัญตึกเรียนที่รวบรวมห้องหับรายวิชาต่างๆไว้มากมาย ไปนอนดิพี่บ่ายแบบนี้ง่วง ผมบอกหน้าตาเฉยมิได้เกรงกลัวต่อบารมีประธานนักเรียน ที่สามารถจับผมส่งห้องปกครองได้ทุกเมื่อ อ้าวแล้วมึงไม่มีเรียนหรือไง พี่นกถามอย่างแปลกใจ เพราะในเวลานั้นไม่ว่านักเรียนคนไหนต่างก็ขมักเขม้นกับการท่องบทตำราอย่างตั้งอกตั้งใจ ฮึไม่อ่ะวันนี้ขอนอนก่อน ผมตอบพลางเดินแยกออกมา พี่นกซึ่งเห็นว่าผมเดินดิ่งไปยังตึกสามัญก็แปลกใจ จึงลองถามขึ้นอีกครั้งว่าจะไปนอนที่ไหนตึกนั้นไม่มีที่ให้สามารถหลบนอนได้ ถ้าจะนอนไปนอนห้องสมุดไม่ดีกว่าหรือผมก็ตอบกลับไปว่าจะไปนอนห้องดนตรีเก่า เพราะที่นั่นไม่มีนักเรียนคนไหนเข้าไปใช้แล้ว เงียบและเย็นดีพอได้ยินแบบนั้นพี่นกก็รีบดิ่งมาหาผมทันทีพร้อมกับคว้าแขนดึงเข้าไปใกล้ๆพลางกระซิบถามว่า มึงกล้าไปนอนที่นั่นได้ยังไงไม่กลัวหรือไงวะ กลัวอะไรพี่ ผมถามอย่างสงสัยเพราะตลอดทั้งเทอมที่ผ่านมา หากผมโดดเรียนเมื่อใด ก็มักจะหนีไปนอนที่นั่นเสมอ ยังไม่เคยเห็นว่าจะมีเรื่องอะไรผิดปกติสักครั้ง ผีสิวะผี พี่นกบอกเสียงตื่น เมื่อได้ยินแบบนั้นผมก็หูผึ่งแล้วครับเพราะตั้งแต่เรียนที่นี่มาเกือบ2 ปี ผมยังไม่เคยได้ยินว่าที่ห้องดนตรีเก่ามีผีเลยสักครั้งดูท่าแล้วพี่นกประธานนักเรียนสุดหล่อแต่โคตรเกรียนผู้นี้คงจะหลอกผมเอามันเป็นแน่แท้ ผมยิ้มกริ่มแสดงทีท่าว่าไม่เชื่อถือในคำพูดของพี่นกอย่างโจ่งแจ้ง ท่าทางพี่นกเมื่อเห็นแบบนั้นก็รู้ทัน จึงเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ผมฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่า เรา10 ปีก่อนหน้าที่ผมจะเข้ามาเรียน โรงเรียนมัธยมแห่งนี้เป็นหนึ่งใน3โรงเรียนที่สุดในตัวจังหวัดโดยทั้ง3จะแบ่งนักเรียนออกให้เห็นเด่นชัดคือโรงเรียนชายล้วนโรงเรียนหญิงล้วนและโรงเรียนของผมที่เป็นโรงเรียนสหศึกษาหรือรวมทั้งชายและหญิง ทั้ง3โรงเรียนนั้นขบเคี่ยวกันมาโดยตลอดในด้านการศึกษาการกีฬาและศิลปะดนตรีซึ่งจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนการรับรางวัลในแต่ละปีจนกระทั่งปีนั้น จะมีการแข่งขันทักษะวิชาการประจำปี ซึ่งใน2 ปีก่อนหน้านี้อีก2โรงเรียนใหญ่ ต่างก็คว้ารางวัลชนะเลิศไปครองกันแล้วคนละปีฉะนั้นปีนี้โรงเรียนผมจึงหวังอย่างยิ่งว่าตัวเองจะได้โล่และถ้วยรางวัลมาครอบครอง ทุกแขนงวิชาต่างขบเคี่ยวตัวแทนกันอย่างขมักเขม้น ฝ่ายนักกีฬาก็ซ้อมอย่างหนักฝ่ายด้านวิชาเกี่ยวกับศิลปะดนตรีเองก็ไม่น้อยหน้ากัน นักเรียนที่เป็นตัวแทนทุกคนต่างเฝ้าฝึกซ้อมหน้าที่ของตนเองอย่างขมักเขม้น จุดเริ่มต้นของเรื่องเล่ามันก็อยู่ตรงนี้แหละครับหนึ่งในตัวแทนวิชาดนตรีไทยซึ่งเฝ้าฝึกฝนอย่างหนักเพราะปีนี้เป็นปีแรกและปีสุดท้ายของเธอที่จะได้แสดงฝีมือเพราะขนาดนี้เธอเรียนอยู่ชั้นม.6 หากว่าครั้งนี้เธอทำผิดพลาดทีมของเธอไม่สามารถคว้าเอารางวัลชนะเลิศมาครองได้ เธอจะไม่มีโอกาสแก้หน้าได้อีกวงดนตรีไทยของพวกเธอที่ฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักบางวันก็เป็นเสาร์อาทิตย์ซึ่งซ้อมตีซ้อมเป่ากันตั้งแต่เช้าจนดึกพอรุ่งเช้าก็เริ่มซ้อมอีกเรียกว่าไม่มีเวลาทำอย่างอื่นกันเลยล่ะครับทีนี้ตัวเจ้าของเรื่องที่เป็นระนาดเอกเธอมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ และไม่ยอมบอกใครเพราะกลัวจะถูกเปลี่ยนตัวออกเธอก็ตั้งหน้าตั้งตาฝึกซ้อมกับคนในวงไม่เคยขาดแต่ด้วยสุขภาพที่ไม่แข็งแรงอยู่ก่อนด้วยแล้ว ผนวกกับความเครียดและไม่ได้พักผ่อน ที่สุดเธอก็ไปไม่ถึงฝันอีกเพียง1 อาทิตย์ก็จะถึงการแข่งขันแต่ระนาดเอกของโรงเรียนเกิดหัวใจวายหมดลมคาระนาดยังผลให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และเพื่อนนักเรียนในวงต่างก็โศกเศร้าเสียใจ แต่ว่าการแข่งขันก็ยังต้องคงมีต่อไป ทางโรงเรียนได้หาคนมาตีระนาดเอกแทนเธอ และเรื่องราวความน่ากลัวก็เริ่มขึ้นตั้งแต่นั้นเพราะระนาดเอกคนใหม่ เธอขอถอนตัวเอาดื้อๆก่อนการแข่งขันเพียง2 วัน พอสอบถามก็บอกว่าเธอโดนผีหลอกเธอเล่าว่าขณะที่เธอกำลังตั้งใจซ้อมตีระนาดอยู่คนเดียวนั้นเอง จู่ๆก็มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาแต่เธอไม่คุ้นหน้าเอาเสียเลย และเหตุที่เธอไม่สงสัยว่าเป็นผีสางนั้นก็ด้วยว่าเธอรู้จักกับนักเรียนหญิงที่ตายไปเป็นอย่างดี นักเรียนหญิงแปลกหน้าเดินมานั่งมองหน้าเธอแล้วยิ้มละไม บอกว่าช่วยตีระนาดให้ดูหน่อย เธอก็มองแบบงงๆว่านักเรียนหญิงคนนั้นเป็นใคร แต่เมื่อถูกขอร้องถี่เข้าก็เล่นให้ดู ผิดนะตีใหม่ นักเรียนหญิงคนนั้นบอกเธอ หลังจากที่เล่นเพลงมาได้ครึ่งทาง ซึ่งเธอเองก็รู้เช่นกันว่าโน้ตที่เพิ่งตีไปเมื่อครู่นั้นผิดจึงเริ่มต้นใหม่ แต่เมื่อมาถึงตัวโน้ตนั้นอีกครั้ง ยังผิดนะตีใหม่อีกที นักเรียนหญิงคนนั้นบอกคราวนี้เสียงเข้มขึ้นเธอก็เริ่มไม่พอใจแล้วครับเพราะจู่ๆใครไม่รู้มานั่งจ้องจับผิดตัวเองซ้อม มันย่อมเกิดความไม่สบายใจจนตีผิดตีถูก ไม่ได้เรื่องเลยตีใหม่ข้อมือแข็งไปอ่อนกว่านี้ นักเรียนหญิงคนนั้นพูดด้วยเสียงดังและกร้าวขึ้น แน่นอนว่าเธอก็เริ่มเหลืออดจึงสวนกลับทันควันว่าเธอเป็นใครถึงได้มาสั่งสอนถ้าเก่งนักก็มาตีเอาเอง หรือถ้าตีไม่ได้ก็เอาข้อมือมาให้เธอสิเธอจะได้ตีถูกใจ นักเรียนหญิงคนนั้นจ้องหน้าเธอนิ่ง แล้วจู่ๆก็ยิ้มมุมปากออกมาก่อนจะกระชากแขนออกและยื่นให้เธอข้างหนึ่ง เอาไปสิแขนกูแล้วตีให้ได้นะตีให้ดีอย่าให้ผิดไม่งั้นกูจะหักคอมึง นักเรียนหญิงคนนั้นบอกพร้อมกับยื่นแขนที่เลือดโชกให้ และใบหน้าก็แปลเปลี่ยนไป เป็นใบหน้าของรุ่นพี่ม.6 ที่หัวใจวายตายคาระนาดจากนั้นรุ่นพี่คนนั้นก็หัวเราะชอบอกชอบใจ เมื่อเห็นว่ารุ่นน้องที่เป็นตัวแทนของเธอกลัวจนฉี่ราดแหกปากร้องลั่นวิ่งออกจากห้องดนตรีไป บรรดาครูและเพื่อนนักเรียนเมื่อได้ยินเรื่องนี้ก็ยังไม่ปักใจเชื่อ คิดว่าเธอซ้อมหนักเกินไป จึงทำให้เครียดและเห็นภาพหลอน วันนั้นจึงให้เธอพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ค่อยกลับมาซ้อมครั้งสุดท้าย คืนนั้นครูเวรที่นอนเฝ้าโรงเรียนก็เดินตรวจตาความเรียบร้อยตามปกติเมื่อเดินมาถึงตึกสามัญ หูก็แว่วเสียงระนาดลอยมาตามลม มองไปก็เห็นว่าไฟของห้องดนตรีที่อยู่มุมสุดชั้นล่างสว่างอยู่ครูคนนั้นก็แปลกใจ ใครกันที่มาซ้อมดนตรีดึกๆดื่นๆเช่นนี้ เรื่องผีสางนั้นไม่ได้มีอยู่ในหัวเพราะเสียงดนตรีที่แว่วมานั้น ไม่ได้มีเสียงระนาดเท่านั้นแต่เป็นเสียงเครื่องดีดสีตีเป่าครบวง ราวกับกำลังมีวงมโหรีประโคมเครื่องดนตรีอย่างสนุกสนานคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนที่จะลงแข่งขันในวันมะรืน ครูคนนั้นเดินตรงไปยังห้องดนตรีเพื่อจะว่ากล่าวนักเรียนกลุ่มนั้นที่เข้ามาซ้อมโดยไม่แจ้งล่วงหน้า ไม่มีใครบอกเลยสักคำว่ายังมีนักเรียนอยู่ในโรงเรียนแต่เมื่อไปถึงห้องดนตรีไฟที่สว่างอยู่ก็ดับพรึบลงพร้อมกับเสียงเพลงที่เงียบสนิทเช่นกัน ครูคนนั้นก็ตกใจอยู่บ้างแต่ก็คิดว่านักเรียนที่ซ้อมกันอยู่ คงรู้ว่าตนกำลังจะเดินมาตรวจจึงอยากจะแกล้งตัดสินใจผลักประตูห้องดนตรีทันทีแต่ก็ต้องชะงักแทบหงายหลัง เมื่อประตูห้องเกิดติดไม่สามารถผลักให้เปิดได้ก้มลงดูก็ต้องสะดุ้งใจ เมื่อเห็นว่าแม่กุญแจดอกใหญ่ คล้องและล็อกอย่างหนาแน่นจากด้านนอกระหว่างที่กำลังงงเป็นไก่ตาแตกอยู่นั้นไฟในห้องดนตรีก็สว่างวาบขึ้นครูคนนั้นเงยหน้ามองผ่านช่องประตูที่เป็นกระจกใส ซึ่งเวลานั้นเริ่มขุ่นน้อยๆเพราะผ่านกาลเวลามานาน จึงได้เห็นว่าอีกฝั่งของประตูมีใครบางคนยืนอยู่จากเงาที่เห็นแบบเลือนลางนั้นจับลักษณะได้ว่าเป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งยืนหันหลังให้ ทีนี้เรื่องราวความเฮี้ยน ที่ตัวแทนระนาดเอกคนใหม่เพิ่งโดนมาบาดๆเมื่อตอนบ่ายก็แล่นปราดเข้ามาในมโนจิตทันทีครูคนนั้นตั้งใจจะก้าวถอยหลังแล้ววิ่งหนี แต่กลับไม่สามารถทำได้ แล้วร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นก็มาอยู่อีกฟากของประตูก็ค่อยๆหันมาทางครูคนนั้นช้าๆจู่ๆเครื่องดนตรีหลายชิ้นในห้อง ก็ประโคมโหมเพลงกันอย่างฉับพลันทันด่วน แล้วนักเรียนหญิงคนนั้นก็พุ่งเข้าหาครูที่กำลังยืนตะลึงอยู่อย่างรวดเร็ว ใบหน้าเละเทะเน่าอืดของเด็กนักเรียนโผล่ออกมาจากช่องกระจกเหมือนโผล่ผ่านอากาศธาตุยื่นหน้าออกมายิ้มให้ครูคนนั้น ในระยะประชิดชนิดแทบเอาหน้าแนบกัน มาดูหนูซ้อมหรือคะครู ผีนักเรียนคนนั้นถามเสียงแหบแห้งพร้อมกับหัวเราะร่าครูคนนั้นตกใจขั้นสุดวิ่งแหกปากร้องลั่น จนผ่านลงที่เดินตรวจตราอยู่อีกตึกหนึ่งตกใจ พอตามมาเจอครูคนนั้น ที่นั่งพนมมือแต้ร้องห่มร้องไห้อยู่ตรงหน้าศาลพระภูมิหน้าตึกก็เข้าไปถามทันทีแต่ไม่ได้ความอะไรเลยครับเพราะดูเหมือนครูคนนั้นจะช็อกจนกลายเป็นคนเสียสติไปชั่วขณะกว่าจะทำให้สงบและเรียกสติสัมปชัญญะกลับขึ้นมาได้ก็ตอนสายแล้วนั่นแหละครับ คราวนี้เรื่องราวสุดเฮี้ยนของผีนักเรียนม.6 อดีตตัวแทนระนาดเอกก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่ว ทางโรงเรียนเริ่มคิดหนักเพราะตัวแทนใหม่ไม่มีทีท่าจะยอมมาลงแข่ง และเวลาก็ไม่เหลือแล้วเพราะวันรุ่งขึ้นจะต้องลงแข่ง หากไม่มีระนาดเอกคงไม่พ้นต้องขอสละสิทธิ์ไปผอ.จึงหาทางออกแบบง่ายๆโดยการบนบานศาลกล่าวครับและก็ไม่ได้ไปบนกับใครที่ไหน ขอกับดวงวิญญาณเด็กนักเรียนที่ตายไปนั่นแหละครับบอกว่าขอให้ได้ตัวแทนมาลงแข่งขันและสามารถคว้าเอารางวัลชนะเลิศมาครองได้สำเร็จด้วยเถิดถ้าหากได้ตามที่ขอจะยกระนาดเอกรางนั้นให้ และจะตั้งไว้ต่างหากไม่ให้ใครแตะต้องอีกฟังมาถึงตอนนี้ผมก็เดาเอาแหละครับว่าคงไม่ได้ผล ก็มันมีที่ไหนกันล่ะครับบนขอกับผีนักเรียนที่เป็นลูกศิษย์ของตนเองแถมยังบอกจะยกระนาดให้เป็นของแก้บน ถ้าได้ตามที่ขอแสดงว่าวิญญาณรุ่นพี่คนนั้นศักดิ์สิทธิ์และมักน้อยใช่ได้ แต่ปรากฏว่าผมคิดผิดครับเพราะพี่นกบอกว่าทันทีที่ผอ.ปักธูปเด็กนักเรียนซึ่งเป็นตัวแทนคนใหม่ ไม่ว่าใครจะขอร้องอ้อนวอนเช่นไรเธอก็ไม่ยอมลงมาแข่งขันกลับเดินมาบอกว่าพร้อมแล้วเธอจะลงให้มาซ้อมกันเถอะทีนี้ใครต่อใครก็พากันงงละครับแต่ที่มากกว่าความงุนงงนั้นก็คือความหวาดผวา เพราะทั้งน้ำเสียงท่าทางรอยยิ้มและฝีมือในการตีระนาดของตัวแทนใหม่คนนั้นมันต่างจากที่เธอเป็นอย่างสิ้นเชิง ทุกอริยบทนั้นคล้ายคลึงกับรุ่นพี่ที่หัวใจวายตายไม่มีผิดเพี้ยน พอจบการซ้อม และจะอย่างแยกย้ายกันกลับบ้าน เด็กนักเรียนตัวแทนคนนั้นก็เหมือนกับคนป่วยหนักซึ่งซึมไม่พูดไม่จากับใคร พ่อแม่มารับกลับบ้านไม่ยอมมองหน้า ขึ้นไปนั่งบนรถได้ก็นอนหลับพับไปทันที รุ่งเช้าเมื่อวันแข่งขันเธอก็มาตามปกติแววตานั้นแน่วแน่เข้มแข็งแต่แอบมีของขวาง อีกทั้งคำพูดคำจาที่เปล่งออกมานั้นทำให้เพื่อนร่วมวงต่างผวา เมื่อเธอบอกว่าตนเองคือรุ่นพี่ที่ตายไป และมาลงแข่งขันเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน จากนั้นเธอก็ไม่พูดอะไรอีกจวบจนกระทั่งถึงเวลาแข่งขันโรงเรียนเราก็คว้าชัยชนะเลิศมาครอบครองได้สำเร็จตลอดเวลาที่เดินทางกลับโรงเรียน เด็กนักเรียนที่เป็นตัวแทนระนาดเอกคนใหม่เอาแต่หลับอย่างเดียวมาตื่นก็ตอนถึงโรงเรียนแล้ว อีกทั้งตื่นมายังจำอะไรไม่ได้เลยสักนิดความทรงจำล่าสุดคือเธอนั่งอยู่ในห้องเรียนเมื่อวาน จู่ๆก็เกิดขนลุกซู่และจำอะไรไม่ได้อีกเลย ครูผู้ควบคุมทีมนั้นก็ทำเกียรติบัตรขึ้นมา2 ใบ ใบหนึ่งลงชื่อผู้เข้าแข่งขันที่เป็นทีมปัจจุบัน ส่วนอีกใบหนึ่งใส่ชื่อของเด็กนักเรียนที่เสียชีวิตไปด้วยเพื่อเป็นการตอบแทนที่เธอมาช่วยแข่งขันจนชนะ ผมนั่งฟังจนจบก็บอกพี่นกว่าไม่เชื่อ มันเป็นเรื่องแต่งที่พี่นกพยายามหลอกให้ผมกลัว จนกระทั่งพี่นกแกพูดประโยคหนึ่งให้ได้คิดมึงว่าห้องดนตรีเก่าเป็นสภาพยังไงผมฟังแล้วก็นึกทบทวนถึงสภาพห้องที่สะอาดสะอ้าน ทั้งเพดานและผนัง ยังคงอยู่ในสภาพดีเยี่ยมใหม่เอี่ยม เหมือนได้รับการทำความสะอาดอยู่เป็นประจำ อีกทั้งเครื่องดนตรีทุกชิ้นก็ยังอยู่ดีไม่มีบุบสลาย มันยังใหม่ยังดีพร้อมใช้งานใช่ไหมล่ะ พี่นกถามยิ้มยิ้ม ผมพยักหน้ารับ งั้นมึงลองบอกกูหน่อยโรงเรียนจะเปลืองงบสร้างห้องดนตรีใหม่ทำไมโรงเรียนจะเอางบไปซื้อเครื่องดนตรีใหม่ทำไม ในเมื่อของเก่าก็ยังดีอยู่ พี่นกพูดจบก็เดินจากไป ผมยืนนิ่งคิดถึงสิ่งที่แกพูดแล้วหันไปมองยังห้องดนตรีเก่าที่ปิดเงียบอยู่มุมในสุดของตึกแล้วจู่ๆคนทั้งร่างก็ลุกสู้ เมื่อผมเห็นลางๆว่าหลังช่องประตูที่เป็นกระจกมีใครบางคนยืนอยู่และประตูบานนั้น ก็ถูกล็อกด้วยแม่กุญแจจากด้านนอกเสียด้วย เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณไตรโศก สำหรับท่านผู้ฟังท่านใด ที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับใครมีเรื่องเล่าสามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook เล่าเรื่องหลอน Channel สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ